งน่ะ ก็ได้บอกอยู่ดอกแต่ว่าผมอ่าบ่ได้บอกเต็มที่
แบบว่าจากมาแบบเสื้อผ้าน้อยเนาะ
มาแบบเสื้อไผ่ กว่า สุดท้ายแน่จักหน่อย
ไปได้อันแม่เจ้าดีใจอยู่บ่เพิ่นมา
ก็ดีใจอยู่เฮ้ยเว้า
รอบสองนี่ เห็นเพิ่นนี่
มันเห็นหมู่ลูกเต้ามาเยี่ยมมายามจักเป็นสิ่งใดนะหักเพิ่นมาดินมานำสิก็มีแฮง
โดยโดย
ดีใจ
สบายดีท่านผู้ชมสบายดีพี่น้องเด้อว่าเจ็บปากพี่น้องเอ้ยเจะเป็นเป็นห้อนในเป็น เป็นตุ่มแบบเปื่อยนะปากเปื่อย มื้อนี้ก็มาติดตามต่อพี่น้องเนาะก็ สาวลาวบ่าวไทยแหละเนาะตอนนี้ก็มาฮอด นะผู้สาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะเบาหลีแหละมาฮอดแต่ว่าผู้บ่าวไทยยังบ่ได้มาฮอดอยู่ ก็เลยสิมาถ่าย ให้เบิ่งอีกตอนเพิ่นมาฮอดเจอกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่ว่าทางทีมงานเบาหลีก็ สิให้เวลาเพิ่นคุยกันนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะต้องติดตามต่อ เอฟ ซี ก็รุ่นหลายเนาะ เอฟ ซี ก็อวยพรหลายว่า ให้ชมหวังเด้อจากท่านอย่างที่กับเบาหลีต้องขอขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ปัจจุบันทุกคนที่ให้กำลังใจทั้งอ้ายเพิ่นและก็ ให้กำลังใจทีมงานพวกเฮาเนาะ ให้กำลังใจน้องหนิงพร้อมนั่นแหละอยากให้สมหวังทางทีมงานแฮงอยากให้สมหวังล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ จังที่ แบบว่าจังที่ลบคำ สบประมาทว่าสาวลาวบ่าวไทยไปบ่รอดบ่เบาหลีบ่อยากให้เป็นอันนั้นนะนะก็อยากให้สมหวัง ดังปรารถนาเบิดสุผู้สุคนแหละเนาะพี่น้อง มีแต่เบาหลีก็รอท่าเพิ่น ขับรถมาอยู่พี่น้องเนาะ เบาหลีก็บ่ได้ขี่รถใหญ่นำเพิ่นดอก ทางตู้เวียงเพิ่นขี่ทางทีมงานเพิ่นขี่เนาะแต่ว่าอ้ายเพิ่นบ่จักทางปานใดดอก ทางก็เพิ่นแปลงไว้พี่น้องเนาะทางรถดุดรถหยังพุ่นละเพิ่นแปลงไว้นะ ก็เอี่ยมอ่องละทางบัดนี้สามารถรถตู้แล้วสามารถเข้าได้เนาะ พี่น้องเบิ่งทางสามารถเข้าได้ รถตู้รถ ใหญ่เข้าได้เลย เนาะแต่ว่ามันเป็นดินทรายเนี่ย รถตู้นี่บ่ฮู้มันบืนทั้งหลังหรือทั้งหน้าพี่น้องเนาะบ่แน่ใจ น่าจะเป็นบืนทั้งหลัง เดี๋ยวเบาลีก็สิขับรถสำรวจทาง สำรวจสำรวจทางก่อน ว่าถ้าเพิ่นมาตามหลังเด้พี่น้องเนาะก็เลย ให้เบาลีสำรวจทางมาก่อนซั่นนะ ห้อยรถน่าจะเป็นห้อยรถกัน เขา เขาบ่อยเขาบ่อยก็แบบแผดน้อยเนาะ เดินเขาได้เขาได้ น่าจะ เขาได้สมัยทางนี้กล้าไหมก็เนาะ จะกลับลงก็ รถเรารถใหญ่ มันต่ำก็ เป็นบาทเป็นยังไงเลยอาจจะจอดไว้ผมแถวนี้ หรือว่าจังไดก็ท่านได้ปรึกษากันเนาะ หัวทางมันก็แคบเลยพี่น้อง ทางแคบเป็นทางรถอัน เอาไถเป็นไงบ่เคยมาดอก ผมแท้พี่น้องเนาะถ้าได้มาจอดผมก็นี่คือขับ นาน้องนี่แหละ โอ้นาน้องนี่ก็พูดเล่พี่น้อง ฮอดอ่ะนาน้องนี่ ก็ ทีมงานเราก็จักว่าได้ จะมาฮอดแล้วบ่ทีมงาน เดี๋ยวยังบอกว่าฮอดครับ ทีมงานจะสองคนหรอก โอ้ พูดมามาทั่วได้นี่ โอ้ทั่วมาบวช แต่ มาเถอะหนาคงจะได้กินมาแต่อยู่ดอก จะกินช่องจะได้กิน โอ้มาคนเดียวมาคนเดียวใช้ทีมงานเขาไปใช้ ไปเห็นยังอยู่ฮะ โอ้สบายดีสบายดี
สบายดี
โอ้ มาจากช่องใดเนาะนี่
ฮะ ต้องบ่าวราชันบ้านเฮา
บ่าวราชัน
เจ้าฝากเด้อ
บ้านโคกบ่
บ้านโคกเฮานี่แหละ
อ้าวเกิดบาเตียนบาเวียง
ใกล้เฮือนกับเวียงนี่
เวียงแม่บาเวียง
อ๋อ
พี่น้องนี่กันกับเวียง
โดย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  โอ้สวัสดีแม่ตู้
นี่
เป็นจะได้เดี๋ยวนี้
จะร้ายอยู่
คือเงียบแท้
เงียบแล้วเฮ็ดที่ไหนอยู่ที่แหละ
บ่ค่อยเห็นหน้าเห็นตาเนาะ
เดี๋ยวบ่มาหาเรา
โอ้บ่มาหาเจ้าเอ้ยบ่แม่น
โทรไป
มักแตงเจ้าบ่ทันใหญ่เอ้ย
เออมันเป็นไงก็มาเลยลูก
คันมันใหญ่ล่ะสิถือตรงยางมาอยู่
ว่าไปขุดกบขุดเก็บบ่มาใกล้สิช่าง
โอ้มาไกลอยู่
เว้า โอเค จ้ะ ใจต่างลูกเด้
ไป
ถ่ายครับ
ปลูกได้จังมือแล้วมักแตงจ้ะนี่
เมืองบันได
บ่มันจะ บ่ถึงบันได
เดือนสามก็ได้กินดอกด้วย
เดือนสาม
เออมาเด้อ
เดือนสามไม่ช้ำค่ำบ่
เออมาเด้อ
ว้ายเดือนสามที่เป็นท่านบ่เดี๋ยวนี้มันก็เดือนสิบสอง
ทาน อืมมีมีสองสามเดือนพุ่น
วันที่สิบ มันมักแต่งขี้ไก่บ่แม่ แต่งน้อยๆน่ะ
แต่งข้าวแต่งข้าวทำเคนนี่แล้วกับวันน้อย เดือนสองเดือนสามก็ได้กินได้แตง
อ๋อโดย
กินทำใดคะแนนลูกมากกว่าอันนี้จนลืมยังบ่มา
ก็ลืม
มาไปขุดกบผู้
บอกว่า <laughs> บอกว่าดอกสิลืมกัน
โอ้ย ลืมนะบ่เห็น
โอ้ใช้น้องนิงไปใช้นี่
น้องหนึ่งก็อายแล้วบ่มาด้วย
น้องนิงนี่เลยบ่
ที่ละบ่อายโอมาเทื่อมนะ ยันตะมักเพิ่นว่ามาเรื่อยแบบมีแห่งห่วง
เอ้า
สบายดี
บ่บอยมาได้ใช้นี่
ฮะ
มาได้ใช้เจ้าน่ะ
กะอยู่กอไผ่จะเลยออกมานี่แหละ
อ๋อเป็น
เป็นนางหน่อไม้
หาหน่อไม้บ่
บ่แม่ เป็นขี้โก้ขี้เก๊ะอะชัดแล้วอยู่ก่อไผ่
แม่ไปกี่โก้กี่เกียมว่านั่นน่ะ
อยู่ในห่มเงาไปเนาะ
แม่น
ส้นไปหั่นแหละ
ฮ้อนบ่แม่กินข้าวเลย
กินแล้วมาเตือนดอง
โอ้บ่ได้ตักลาบแต่ถุงมันเอา
กินจะท้องอิ่มเนี่ยพระเจ้าว่าไผสิมา
อ๋อไปว่าเฮือนดองเพิ่นเอาผัวบ่มื้อนี้
ไปกินแล้วแล้ว ผัวเมียเขาพี่น้องกันอยู่
พี่น้องบ่ ไปผูกแขนบ่
แม่นโอเคแล้วแล้วก็บ่แล้วหลานให้หยังมา
แล้วล่ะ ผูกแขน
มาน้ำหลาน
อ๋อ คนน้อยได้ลูกแล้วบ่อันได้เลย
ได้ ได้แล้ว
เอ้าได้แล้วคือไปนั่งอยู่หั่นจ้ะ
อ้าวออกแล้ว
ได้จังมืออยู่น่ะ
โอ้ยได้เดือนหนึ่งเลย
บ่แม่นอยู่ได้จังมืออยู่กำน่ะ
เจ็ดมื้อ
คืออยู่หน่อยแท้
หน่อยแล้วมันบ่อยู่หลายกินแบบผลทั้งไม้
โอ้
กินยาเย็น
น้ำมนต์ยาเย็นน้ำมนต์
แบบว่ามีพลัง
แม่น
บ่ธรรมดา <laughs> อดเกิดแล้วแม่ตุ้ย
ธรรมดาได้เอาพลังเก่าแล้วกับเจ็ดมื้อก็ยาเด้
โอ้โดยโดย
สิใส่เติมฉันก็เกลีย
ใช้พอแพทย์ไปทางไหนเด่น โอ้โดยโดยสุดยอดดีเลยฮะขออนุญาตแม่ขอไม้นะ
สุดยอด
ท่านเนี่ยไปหาขุดกบกับเมียเนาะ
แม่น
ไม้ข่อยบ่น่ะ
เจ้าของไผเอาเลือกเอาเด้อ
ของอันนั้น
อ้าวนี่ให้เจ้า
แม่ขอบใจแม่ขอบใจ
งามเด้อ
ได้สัตว์แหละ
ว่าสิมาหากินมักแตง ยังบ่ใหญ่
เดือนไปได้จะเดือนสามไป
ถึง
มาแม่
ยามให้กินเหล้านะบ่ เดี๋ยวถามไม่สำคัญดิ
นี่พอดีได้มาขึ้นหนึ่งข้ามคูณเห็นไหมตุ้ม
ได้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 
<laughs> ต้องลอง
ได้ได้
ไปที่มกก่อนเลย
เออติดเลย
ลูกน้องเขานี่บ่ หนึ่งสาม
ที่มกเลยนะจะมีกุ้งเยอะ
บ่
เฮ็ดยังพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปนอนกูลุกกูลืงอยู่แท้ ไปนอนอยู่ข้างแท้
โอ้ยนอนพักผ่อนซ้ำเมื่อยจานเอ้ย
โอ้ย้
โอ ย
อ่าสบายดีสบายดี
โดยโดยสบายดีสบายดี
สบายดีสบายดี
โดยโอ
อืม
สบายดีสบายดี้
ได้มาพ่อหน้าพ่อตากัน
อาจจะมาฮอดบ่ตุ
คูบฮอ
ฮะคูบล่อหรอวะ
คูบฮอว่าภาษาลาวเนาะคันว่าว่าแบบ รูปหล่อน่ะก็สิออกภาษาแบบทางประเทศไทยแน่นอนนึงก็
เออขากล้องเจ้าบ่น่ะ
โดย
ยังเป็นงามแท้
โอ้ยงามป่าแต้มพู้นแล้ว
อุ้ย
จานเลย
สุดยอดเลย
โอ้ยสุดยอดขั้นเทพผู้ใด
สุดยอด
อ๋อ
อ่ามื้อนี้ก็ได้มาเห็นตัวจริง
เห็นตัวจริงค่อยบ่
เสียงจริงเนาะ
แต่เก่าบ่เห็นตัวจริงบ่
ก็เคยเห็นแต่น้ำมันทั้งทั้งกล้องทั้งช่องเพิ่นก็
กล้องเนาะ เลย
ข่อยก็คิดว่าเพิ่นสิเป็นตัวใหญ่
ฝากช่องน้ำแน่ฝากช่องน้ำแน่
โดยโดยฝากติดตามช่อง อันบ่าวลี Channel เด้อพ่อแม่พี่น้อง
บ่ฝากฝากช่องเจ้านะ
โดยโดยฝากช่องฝากติดตามช่องบ่าวคำไพ่บ่าวลาวเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวคำไพ่ว่าลาวบ่
โดยโดยโดยฝากพี่ฝากน้องฝากพ่อฝากแม่
อ๋อ ล้ำเป็นบ่นี่ล้ำเป็นบ่นี่
โอ้ยลำเป็นเด้อบัดนี้ข่อยสิพันละหน้าเรื่องเท่ากรรมละกาดำนี่แล้ว
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย อันว่ากรรมเวรนี้นะขี่เพนลอยนำ
โอ้ติดตัวเป็นเนาะเจ้านี่
พอทำนั่นแล้วพอมาปากพอพี่น้องเลย
มาฟังบอกกับไพ่ห้อง
เออ
โดยโดย
เพลงน้ำกัน
ต้องพังแล้วต้องล่องลายๆกว่านี้แน่
ว่าลายว่าลายแล้วมันสิง่ายสิเงียบพี่น้องเอ้ย
จักก่อนจักก่อนจักท่อนจักท่อนหนึ่งจักก่อน
เปิดผู้ใหม่ก็ว่าเบาไพ่แห้งลาย
เราได้เจ้าเจ้าดังเลยได้นี่นะจะคนติดตามลายเพิ่มขึ้นเลยได้นี่
โดยโดย โดยโดยโดย
แม่
กันล่องเบิดชุดก่อนนี่เนาะ
แม่เอาชุดชุดจังหวะจังหวะหนึ่ง
โอ้ยเจ้าเจ้าจะว่าได
อ่าให้ เอฟ ซี พวกไผ่น้อยพังในจังหวะจังหวะหนึ่ง
โอ้ย ก็ต้องให้ทั้ง เอฟ ซี พ่อพน้อยขอมาว่าจะเป็นเอาเอาแบบ ลำแบบเต้ยโศกบ่หรือว่าเอาแบบมัน
เต้ยบ่ลำลองบ่
ลำลองลำกร
อ๋อลำร่องน่ะเป็นอะไรเขาต้องไหลน้ำไปเลยบ่
โดย
เอาเอาไหลน้ำเลย
แต่แต่ว่าข่อยนั้น แต่ว่าข่อยนั้นไล่ขึ้นเหนือได้
เด้อเด้อ
โดย
บ่าวคำไพ่เจ้าที่อันลงงมปลาอันให้ค่อยต้มบ่มื้อนี่
โอ้ยก็รอถ่าทีมงานทำมาก่อนเนาะ
อ๋อ
ถ้าว่าลงไปงุ้มได้ก็ยังบ่ทันได้มีพ่อครัวพี่น้องเลยว่าผู้ใดสิอันสิเฮ็ดสิครัวนะ
อ๋อ เว้ยแนวมันบ่ได้ยากก็แนวหาแดงไม่ค่อยต้มเนาะต้ม
โดย
พ่อแพทย์เฮ็ดเป็นน่ะพ่อแพทย์อยากกินแบบใด
แต่แดงสดน้ำ
บ่แต่ว่าข่อยเดี๋ยวนี้อันข่อยอยากอันอยากแบบไปหาคุดิปูมาแล้วก็ปิ้งสดน้ำพี่น้องมัน
สั่งพ่อแพทย์มา
อืม
จะเป็นอีกเมนูหนึ่งเพราะว่า
ปูนี่ปีปิปูนี่ปีปิแซ่บหลายแซ่บหลายบ่เจ็บหลายเจ็บหลาย
แม่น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 
เจ็บหลาย
เด้อเด้อ
เจ็บหลาย
อ่ะ
เจ็บหลายแซ่บหลายเนาะ
โดยโดยเอาฝากไว้ทำนี่เนาะบ่าวคำไพ่ฝากร้านในเด้อพี่น้องบ่าวคำไพ่บ่าวลาว
โดย โดย
Channel เนาะคนติดตามเท่าไหร่แล้วนี่
ผู้ที่ตามได้แปดร้อยกว่าๆพี่น้องเอ้ย
โอ้เดี๋ยวสุดยอดพุ่งแท้เจ้านี่
โดยก็โดย โดยโดยโดย
หากไอ้เฮ็ดตรงวานชื่อนี่นี่
โดยก็ขอบใจ
อ่ะ
ผมขอบใจนะพี่น้องเนาะที่ติดตามและก็เป็นกำลังใจให้บ่าวกับไพ่แต่ต้นตลอดมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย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 อ่ะฝากช่องหน่อยเด้อพี่น้องเนาะ โดยโดยโดยอ่ะ
โดยโดยกสิประมาณนี้
โอเคโอเค
โอเคโอเค
เมื่อกี้ อ๋อ เอาเอาสบายดีสบายดี
โอ้ยสบายดี
น้องชายตูเวียงบ่นี่
โดย
โอ้จะพอหลอกกว่าตูเวียงอยู่น้อยหนึ่ง ไปได้ ได้จะคลิปแล้วมันนี่
ยังบ่ได้ไล่อยู่
ยังบ่ทันได้อยู่
โดย
โอ้ ว่าสิมาจับกล้องถ่ายลองเบิ่งบ่
โดย
โอ้โอ้ดีดีดีกินข้าวแล้วบ่นี่
กินแล้ว
กินข้าวแล้ว
กินข้าวแล้วแล้วก็
เพื่อนดองบ่
บ่กินอยู่เฮือนข่อยนะเนาะ
<laughs> เรากินอยู่เพื่อนดอง ตักใส่ถุงมานำ
เขาบ่เชิญมื้อนี้เนาะ
บ้านใหญ่เนาะชามสิเชิญเบิดคุคนเจ้าพอดีงัวเบิดคอกกับบ่คุ้ม
บ้านใหญ่ เพิ่นเพิ่นบ่รู้จักนะคนแบบมันบ่
ลึกลับบ่จ้ะนะ
ลึกลับเด้
โอ้อยู่ให้อยู่นะ
เพิ่นเพิ่นบ่ค่อยรู้จัก
เจ้าอยู่ให้อยู่นะบ่
อยู่ไร่อยู่นาหาก็ออกมาแต่ป่าแต่ดอนนี่
อ๋อโดยโดยบ่าววี Channel พี่น้องเนาะก็คือบ่าวลีเป็นคนตั้งช่องให้แต่ว่าช่องเพิ่นก็ยังบ่ได้ลงจากคลิปดอกลงเลยบ่
จักแหล้วข่อยก็ยังบ่จัก
<laughs>
โทรศัพท์นำบ่าวเวียงเอาไปให้เจ้าเฮ็ดให้เด้แต่ว่านนี่
แต่วานนี้ เออแล้วเด้อดิอ๋อเฉพาะแบบว่าตู้เวียงยังบ่ได้เข้าบ้านเลยแม่นบ่
แล้ว แม่น
โอ้ก็เลยเพิ่นกำลังเดินทางมาเนี่ยตู้เวียงกันเนาะ อ๋อติดต่อ
กาสิซ่าแน่แล้วนึงเป็นอย่างมากพี่น้อง
แม่น อ่ะโอเคโอเค พี่น้องเนาะ
โดยสบายดี
โดยโดยฝากนำพี่น้องเอ้ย เบิดสุผู้สุคนเป็นกำลังใจให้เบิดสุคนแหละไผเฮ็ดไม่เฮ็ดตามหลังหรือว่าเฮ็ดนั่นก็ขอให้คนติดตามปังๆเนาะโอเคพี่น้องเดี๋ยวรอเพิ่นมา เอาก่อนจักช็อต เฮ้ยผู้สาว
เฮ็ดบ่นะ
สบายดีครับ สบายดีครับสบายดีแน่ โดยโดยสบายดีเนาะ
งาม
สบายดีน้องตะวัน
เออ เนาะ
โอ้แท้ตุ
เนี่ย
ผ่านแล้วจะเอามาเปิดให้เรา เนี่ย
คำว่าภาษาบ่หรือจั่งใดครับ อ้าวเข้าใจดีครับ
ได้บ่
ได้แล้ว มันผ่านแต่ว่า
เวทเวทบ่
ขึ้น
อืมโอเค
มันจังบ่ได้แปลมันยังไงนะ
สุดยอดเลย
ตามตกลงกันได้บอกแล้ว
วันหนึงบ่
เอออู้เป็นโลดพอแฟน
อันเบียร์ลังหนึงบ่
เอ้ยบ่กินดอก
บ่กินบ่
ต้มเป็ด
อ๋อ
มาไกลเมื่อยบ่มา บ่เมื่อยปานใดธรรมดา
ใช่น้องหนิง
มาหามาเยี่ยมมายามพ่อแม่เอ้ยน้อง
ครับบ่เคยเข้ามา
มันก็บ่เมื่อยแน่
เอ่อคือทางเข้าบ้านมันมันคงง่ายได้อยู่แต่ว่านี่เพิ่นมา
ครั้งแรกเนาะอ้าย
ง่ายครั้งแรก
มาครั้งนี้พามาทางใหม่แล้ว
ทางใหม่คือครั้งแรก แต่ไกลเติบอยู่ครับไกลเติบอยู่ตามที่ผมเห็นเด้ถ้ามาจากบ้านโอ้ เขามาสายสายถนนที่มา
สบายดีทั้งแม่นำ
สบายดีดูบางผู้บางคนเออ
หมอก็ถือว่าไกลอยู่จากบ้านแต่ที่จังหวัดมีทางลัดอย่างผมก็บ่ได้รู้ว่า
รู้เลยเนาะ มารอบนี้มาคนเดียวบ่
ครับมาผู้เดียวครับมาผู้เดียว เพราะว่า ลูกเพิ่นถ้ามาเพิ่นจะเร่งเวลา
ได้บอกกันไว้อยู่บ่นี่ ได้บอกน้องหนิงไว้อยู่บ่ว่าสิมา
ไม่แจ้งเป็นล่วงหน้าบ่
อ่าเคย
เซอร์ไพรส์บ่
อ่าจริงๆก็ มาเวียงน่ะ ก็ได้บอกอยู่หรอกแต่ว่าผมอ่าบ่ได้บอกเต็มที่
ไม่ว่าจากมาแบบเสื้อผ้าน้อยเนาะ
อยากมาแบบเซอร์ไพรส์กว่า
สุดท้ายแน่จักหน่อย
ไปได้อันแม่เจ้าดีใจอยู่บ่เพิ่นมา
ดีใจ
รอบสองนี่
ว่า
เห็นเพิ่นนี่
เห็นหมู่ลูกเต้ามาเยี่ยมมายามจักเป็นจริงใดนะหักเพิ่นมาดินมานำสิก็มีแฮง
โดยโดย
ดีใจ
มีคนมาเนาะ
เห็นคนมาเยี่ยมยามทานข้าว
แล้วแล้วจัง
เบิ่งกัน
แล้วจังคุยกันนอกรอบ หลังไมค์ถ้าเพิ่น
แฮงแน่เนาะเห็นไทยไกลคนไทยอื่นมาเยี่ยมมายามจักสิเป็นจริงใดจักเพิ่นสิมาดินมาหยังจังใดก็ บ่ฮู้เฮาก็บ่เคยไปมาดินมาผ่านเฮาจักเทื่อ ดีใจแล้วเฮ้ยว่า ว่าอะไรดีใจนั่น
นี่
ว่าทางเฮาทีมงานเฮาที่ว่าจะได้ข่าวดีไปจักเนาะ
ตามเราลุ้นนำกันล่ะพี่น้อง
เราลุ้นกันเนาะ
คือต้องคุยกันจักหน่อยนั่นล่ะเพราะว่า มันต้องคุยกันมันยังบ่ได้ ต้องคุยกันเต็มที่นะว่าจังได๋
แต่ก่อนเราก็คุยกันนำโทรศัพท์เนาะ
แม่น
เข้าใจพี่น้องแต่ว่าเราก็สิมาหา
คือว่าสองต่อสองนี่สิบ่บ่ค่อยมาเที่ยวก่อนก็คือว่าฟ้านั่นล่ะบ่ค่อยได้คุยกับน้องปานใด ตามที่เห็นนั่นล่ะ
มีแต่ว่าทางทีมงานเฮาถ่ายแล้วพูดละคลิปล่ะเดี๋ยวทางทีมงานเฮาสิออกไปแล้วให้อ้ายกับ
น้องเพิ่น
แม่นกับน้องกับครอบครัวคุยกัน
แม่
บัดนี้
คุยกันเป็นการส่วนตัว
อันนี้ก็ต้องขออนุญาตถ่ายทำน้ำเนาะยามบ่ได้คลิป <laughs> เนาะทางทีมงาน
ถ่ายทำกัน
โอ้สบายดีตู้
ขออนุญาต ขอเวลาเนาะบ่าวบอย
โดยโดย
หน่อยนึง โอ้มาแต่ไสสบายดีว่าเวียงไส
โดย
โดยสบายดี
เจ้าก็มาต้อนรับอ้ายเพิ่น
โดยข่อยก็มาแบบบ่ได้บอกเพิ่นล่วงหน้าเนาะก็สิแบบเซอร์ไพรส์เลย
เออ
ก็สิมาเพราะว่าข่อยก็เป็นแบบหน้าใหม่
แบบเซอร์ไพรส์เลย สุดยอดจริงๆ
เพิ่นก็อาจสิบ่ฮู้จักพี่น้องเลย
ว่าบ่รู้จักปานใด
โดยโดย
บ่เป็นหยัง
สบายดีเชื่อหน่อยเนาะ
โดย
ครับ
โดยสบายดี
เป็นหยัง
สบายดีโดย
จังแน่นะ โดย เฮ้ยพ่อคือบ่มานั่งเล่นนะ
นู้นเราไปกู
บัดนี้เพิ่นละล่ะเพิ่นก็
อ๋อ
คุยไปย่างไปนี่เมื่อกี้ผมก็ว่าได้เพิ่นละล่ะ
โดยโดย อ่าจังหน่อยจังว่าคุยกับทีมงานก่อนจังหน่อยจังไปคุยกับเพิ่นต่างหากแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวจุ
แม่
จุมเฮาสิออกไปดอกเนาะ
โดย
ไปอัปเดต
แม่นพอ
เอาก็ขอเวลานำเพิ่นจักหน่อยเนาะบ่าวเวียง
แม่ โดยถามนะแม่ถามอ้ายเพิ่นนะแม่เงียบเงียบไว้กูคนบัดนี้เนาะ
ทางทางน้องอยากถามมาเนาะอ้ายมานี่มาหาทางน้องเพิ่นนี่มีจุดประสงค์
มา
มาแต่ว่า
ประสงค์ก็คือ
มาหาผู้สาวเนาะ
มาหาผู้สาวนั่นล่ะ
โดย
เออ
โอ้บ่บ่คันว่าข่อยมานี่มาหาสาวข่อยสิแต่งเอาเลยเด้ข่อยข่อยบ่อยากมาเรื่อยแบบมาแบบ
โอ
เอาแต่งมาอยู่นำเลยได้
้
การแต่งงานการแต่งการหยังมันต้องมีสองฝ่ายเด้
มันต้อง
อ่า
มัน
เข้าใจกันทั้งสองก้ามสองฝ่ายหน่อยเนาะ
แม่นแม่นแต่ว่าผมจะเอามาสิแต่งไปโลดบ่ได้ไปบ่ได้หรือว่าเขา
เขาเขาเอาคน
แม่
จะเอาผมเว้ามันก็เป็นไปบ่ได้
แม่น
มันต้องมีสองความสองฝ่ายกันมันถึงจะเข้าไปได้
ว่าง่ายก็ต้องปรึกษากันก่อนเนาะ
แม่นครับแม่น
กับว่าก็อยากมาเห็นให้เห็นหน้าแน่น้อยเนาะ
แม่นแต่ว่าตั้งใจเดี๋ยวก่อนก็ว่าอยากมาแต่ว่าบ่มีเวลาแหละมื้อนี้ก็พอดีแหละ
อ่าเพราะว่า นี่ มีเวลาไว้ซั่นซะ
ก็ถือว่า
แต่มาฮอดมาเห็น
ถือว่ามาอันเป็นครั้งที่บ่เนี่ยอันที่มาเยี่ยมตรงหน้าเนี่ย
เป็นครั้งแรก
ครั้งแรกเลย
ครับ
ครั้งแรกคือว่าครั้งทำอิฐของบ้านเฮานะ
อ๋อครับ
<laughs> บางเทื่อบางทีบางเทื่อบางทีการเว้าการจากันบางเทื่อมันก็สิบ่อยากอัน
แต่ว่า
เว้าก็บ่คือกันเนาะ
ฟังบ่อยากเข้าใจหน่อยเนาะ
แม่แม่นที่ที่จริงแล้ว
บางคำอาจจะบ่คือกัน
บ่เข้าใจปานใดหรอกครับ
<laughs>
แต่ว่า
ครั้งแรก
ลงว่าครั้งแรก
ครั้งแรกกับครั้งที่ก็สิประมาณนี้เนาะ
แม่น
ครับ
โดย
ครับ
ปรับความเข้าใจกันนิดนึง
ขอโทษบางทีที่ผมเว้าบ่เข้าใจ
แม่น
บางส่วนว่าบางทีก็ไทยกับลาวมันก็บางคำมันก็บ่คือกันนะผมว่า
แม่น
แต่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แต่ก็พอแบบ
เก้าสิบมันก็คือกันล่ะ
พอแบบฟังแบบรู้เรื่องเนาะ
พอฟังออกเนาะ
น้องหนิงกันหน้าขาวเป็นรอยอยู่แต่พออ้ายเพิ่นมาแล้ว
ฟังออกฟังออก แต่คำต่อคำที่มันต่างกันก็ผมก็เข้าใจคือกันส่วนมาก
มาเห็นผู้สาวมื้อนี้งามบ่อ้าย
อะไรครับ
ผู้สาวเจ้านะงามบ่มื้อ
งามงามทุกคน
หน้าขาวไปลอยอยู่เนาะ
เอาเป็นหยังผู้สาวคือบ่มานั่งอยู่พี่
ทีนี้
อยากแล้วบ่รู้คือกันแล้ว
แล้ว พูดแล้วไปนั่งหยอกหลานแล้วพู้นแล้วจังให้อ้ายเพิ่นคุยกันนอกรอบเพราะว่า
อ๋อแม่นให้เพิ่นคุยกัน
หน้าไม้นี่
มันหลายคนบางเทื่อเพิ่นก็อายเนาะว่าสิได้เนาะ
อืม
แม่น้องหนิงเพิ่นเป็นคนขี้อายอ้ายเพิ่นก็สิเข้าใจอยู่ดอกเพิ่นแฮ่งรู้จักกันกว่าแต่เฮาอีก
ให้รู้จักกันดีกว่าเฮาแม่น
ถามอ้ายเพิ่นน่ะแหมทางทีมงานยูทูบเบอร์ใหม่นี่ แจ้งเกิดแล้วนะเนาะ
คือมาฮอด ไร่ฮอดนาเพิ่นแล้วนี่เป็นจั่งใดอ้ายความรู้สึก
อ๋อดีครับดีดีจังไดคือนี่แหละผมเมื่อกี้แต่เคยได้ยินแต่เพิ่นว่ามีอั่นมีเตียงน้อยเตียงน้อยกับเตียงใหญ่เนาะกับบ้านน้อยกับบ้านใหญ่
อ่า อ่า
แต่ไม่ได้เห็นด้วยตัวเองก็นี่แหละคือตัวนี้คือตัวน้อยนี่คือเตียงใหญ่ของเพิ่น ในใจของผมแรกๆนึกว่ามันจะห่างกันน่ะนะ
อ๋อ
มันเห็นตัวจริงแล้วมันอยู่ใกล้ๆกันเลย
เออ
ทำ
อืมมัน
มันติดกันเลยน่ะใกล้
ใกล้ชิด
แม่น
ชิดเลย
มื้อแลงนี่สิให้ตู้เวียงอันพาอันอ้ายนอนใต้ตะเกียง
นอนนา นอนนาใต้ตะเกียง
บ่ต้องนอนดอกโรงแรมห้าดาวเนาะนอนเถียงนาน้อยนี่แหละมันจัง
บรรยากาศเนาะ
ม่วน
แต่ตะเกียงได้บ่บ่ดิ
บรรยากาศดีๆอ่า
แม่นอย่าได้เที่ยวย่องน้ำอาบอยู่หั่นแหล้วมันร้อนเนาะอืม
บ่มีพัดลมเนาะไปหาใต้หนูอยู่ห่างหนูบ่ค่อยออกยามนี่มันหนาว
อืม
อ๋อ
เนาะ
เป็นอาหารการกินนี่คือคืออ้ายมาทางนี้นี่สามารถกินทั้งอาหารทางบ้านเราก็ได้
ได้ครับไปหมดผมกินหมดทุกอย่างกิน
อ๋อ ย้านว่าบ่ลืมบ่เคยอะนะไปอยู่ทางไกลเนาะ
บ่แบบ บ่ก็กินกินผมมักกินอาหารอีสานนะ
อ๋อ
คืออาหารอีสานที่ลาวก็คล้ายกัน
อ๋อ
คือว่ากินได้หมด
อ๋อ
บอกหน่อหมอกหน่อไม้นี่แฮ่งจะกินแล้ว
อา
ว่าอยากลองฝีมือน้องหนิงอยู่แต่ก็บ่ทันได้ลองจักเทื่อ
ป่นป่นกบป่นอันนี้ก็ได้กินได้บ่โอ
กินได้ครับได้ได้
อยากลองเนาะฝีมือน้อง
้ยกินง่ายๆเนาะเนาะ
แม่น
บ่ฮู้ว่ามื้อนี้สิ
แกงหน่อไม้
เพิ่นสิได้กินอยู่บ่เนาะ
บ่รู้คือกันครับยัง
เอาก็สิเมื่อง่ายแต่บ่
ก็มาถ้ารอลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย
ได้กินบ่
ทาง เอฟ ซี
ว่าจัก
ก้อยไข่
เพิ่นอยากกิน
มื้อ
หมูแดงนี่เนาะ
แกงหน่อไม้ฝีมือน้องเนาะ
เห็นแต่ในคลิปเนาะเห็นแต่ในคลิปจะได้กินก้อยไข่หมูแดงอยู่บ่มื้อนี้
<laughs> เอา
เออนั่นของมักผมเด้
โอ
ใบมด้ ใบมดแดงนี่คือ
อันนั้นอันนั้นเพิ่นว่าเอิ้นว่าอาหารชั้นสูงนะอ้ายตัวนั้นเนาะอาหารชั้นสูง
ครับครับนั่นล่ะ
กับเมื่อง่ายแต่
เอาโอเคบัดนี้พี่น้องเนาะเอ้าสบายดีไหมเจ้าเอ้ยเจ้าสบายดีเท่านึงเลยเด้
สบายดี แม่น
เนาะกะถือว่าอ้ายเพิ่นหรือว่าหยังเพิ่นก็ห้ามเตียงได้นะอ้ายเพิ่นโอ้ยถือว่าเพิ่นสินั่งคุยกัน
แม่น
มีแต่ว่าเฮาก็สิดูแลเพิ่นดูแลแบบใดแบบว่าพาเพิ่นไปนั่นไปนี่เพิ่นอยากไปไสทางทีมงานเฮาก็สิพาไป
อืม
เนาะก็ทีมงานเฮาก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะ
โดยโดย
เนาะพ่อแพทย์
แม่นแม่น
มีแต่ว่าให้ติดตามต่อไป
แม่นให้ติดตามต่อไปนั่นแหละพี่น้องเนาะจั่งใดก็ได้
ให้ติดตามตอนต่อไปว่าซั่นซะว่าสิ
ใน อี พี หน้า
ได้กินลาบงัวบ่
<laughs>
อยากกินลาบงัวอยู่ทางทีมงานกันเนาะพ่อแพทย์ก็เข้ามาแต่โดนเติบแล้วได้นี่เนาะ
โดนเติบกินลาบงัว
โอ้อยากน้ำบ่ได้ซื้อน้ำมากินบ่พ่อแพทย์
อื้อบ่ได้ซื้อซ้ำ
โอ้ยเสียดายเด้เนาะ
ไม่ว่ามาโลดอันนั้นนะพอแพทย์ก็เลยบ่ได้นั่นเลยมื้อนี้
โอ้โดยโดยโดย
เอ้าบ่เป็นหยัง
มากระทันนั้นเอ้าโอเคบัดนี้
จบคลิปไปแล้วพอแพทย์สิพาไปกินน้ำ
จะ โดยอ่ะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงบ่สุผู้สุคนเนาะทางเอฟ
แม่น
ซี หรือว่าทางทีมงานพวกเฮาก็ได้สบายดีเด้อพี่น้องโดย
คือบอน